สวัสดีครับผมแมงครับฟู Channel นะฮะตอนนี้ก็มีขบวนผ้าป่านะฮะ FC เนาะมานะฮะ
คุณยายของเราที่ รักและเคารพอย่างสูงนะครับ
แล้วมันมีรถไม่ขับชอบเดินนะฮะ
ที่อยากจะร่วมโปรดโมทนาสาธุการต้องขอกราบเรียนเชิญด้วยนะครับน้องพี่น้องเราที่อยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา พี่น้อง ที่ท่านได้ยินเสียงประกาศประชาสัมพันธ์ ในวันนี้ เป็นเครื่องขยายเสียงรถกองในการเคลื่อนที่ รถกองในการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายบอกกล่าวและแจ้งบอกบุญบอกกุศล
ในสายตา
ให้กับพี่น้องบ้านของเราได้
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้ง
รับทราบนะครับให้กับพี่น้องบ้าน
ร้อนนะ FC
หลาย เสียงที่ท่านยืนอยู่ขณะนี้ก็เป็นเสียงของพี่น้องบ้านดงหลวง
ขอบคุณ
มาบอกบุญบอกกุศลให้กับพี่น้องชาวบ้าน
โมทนาสาธุการ
กกอกกกตูมเฮา
ก็มีขบวนนะฮะเนาะ
เพื่อหาเงินสมทบทุน
ป่านะครับเนาะผ่านมาที่บ้านทุ่งนะฮะ FC
เพื่อหาเงินสมทบทุนซื้อที่ดินถวายณวัดโพธิ์ศรีบ้านดงหลวงผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ในทางพระพุทธศาสนาจะทำบุญในวันนี้วันคืนไม่คอยท่าวันเวลาไม่คอยใครบุญนั้นไม่คอยคนทำดีเริ่มได้อยู่ที่ตัวเรา ก็ขอเชิญชวนญาติโยมชาติชนทั้งหลายกกตูมกกอกเฮา ทำบุญในวันนี้เป็นเศรษฐีในวันหน้าวันคืนไม่คอยท่าวันเวลาไม่คอยใครบุญนั้นไม่คอยคนทำดีเริ่มได้อยู่ที่ตัวเรา
ก็ทำบุญไปนะ
บุญไม่มีขายอยากได้ทำเอาบุญบุญนี่บ่มีขายฝังแจก
ขบวนนะครับเนาะ
แหกขาดน้ำไปได้ในที่ที่ใจตา
ทอดผ้าป่ามานะ FC นะครับ
คือจะเฮากินข้าวบ่ได้กินขนมกินมันบ่ไปกินข้าวเขานั่นเขาบ่กินเด้อ
นี่นะฮะ นี่นะครับไกลอยู่นะฮะ
ในการของเราที่
นะครับ
ร่วมประชาสัมพันธ์มาร่วมกองทุน
นี่นะครับ จะผ่านไปเรื่อยนะ FC
กับพี่น้องบ้านของเราในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ
เป็นขบวนนะฮะ
ร่วมกัน
ขอแผ่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะทำบุญในวันนี้ เป็นเศรษฐีในวันหน้าวันไม่คอย
นี่นะครับยาวเลยนะฮะขบวนนะฮะ
ไม่คอยใครบุญนั้นไม่คอยคนทำดีเริ่มได้อยู่ที่ตัวเราก็ขอแผ่ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายจะขอจะตูมเข้า
ก็นะ
พิธีทุกคนสมองสุโขพยมโย
บริจาคปัจจัย
นี่นะครับ
ยา เยี่ยหัวเยี่ยสวนเยี่ยคูเยี่ยขาเยี่ยฟ้าดอกกระเจียว
นะครับ
ที่ยังเชิญประชาสัมพันธ์จากพี่น้องชาวบ้านดงหลวง มาบอกบุญบอกกุศลเพื่อหาเงินสมทบทุน
นี่นะครับ
เพื่อที่ดินถวาย
ก็ขบวนยาวอยู่นะฮะ FC นะครับโอ้ นะครับยอดเลยนะฮะ
คนไปทอดมีสุขภาพและครอบครัว
ก็ต้องขอกราบเรียนเชิญด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่อยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ร่วม
ประเทศ
อนุโมทนาสาธุการวันนี้พี่น้องมาจากตำบลดงหลวงทั้ง3หมู่บ้านนะครับหมู่ที่3หมู่ที่4หมู่ที่10พร้อมด้วยทางคณะสงฆ์วัดโพธิ์ศรีบ้านดงหลวงได้ร่วม มาบอกบุญบอกกุศลให้กับพี่น้องบ้านของเราที่ ร่วมกัน
ครับ
บริจาคปัจจัยในการซื้อที่ดินถวายให้แก่ธรณีสงฆ์ถวายให้แก่วัดโพธิ์ศรีบ้านดงหลวงในครั้งนี้นะครับพี่น้องที่อยู่ด้านหน้าด้านในตลอดจน นะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่จะมาร่วมโปรโมทนาสาธุการก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ต้องขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับในวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอย่างดีเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้จากพี่น้องมาจากตำบลดงหลวงนะครับทั้ง3หมู่บ้าน
ก็มีนะครับเนาะนะ ขบวนยาวมากเลยนะ FC นะฮะ
มา
ขบวนดงหลวงนะฮะ
บอกบุญบอกกุศลมาบอกกล่าวล่อแจ้งให้กับพี่น้องบ้านกกอกของเราตำบลกกตูมได้รับทราบและก็มา
มาจากกกอกนะ FC นะครับ
เป็นการ มาทำบุญรสชาติตักบาตรร่วมขันกับพี่น้องทางดงหลวงนะครับทั้ง3หมู่บ้านหมู่ที่3หมู่ที่4หมู่ที่10ในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณขอบคุณนะครับเรื่องคุณตาคุณยายคุณป้าน้าอาที่อยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวานะครับก็ต้องขออนุญาตปัดคำนะครับเรื่องวันนี้ก็มีทางคณะแม่บ้าน
นี่นะฮะ FC นะครับ
เดินตามซอกตามซอยตามถนนหนทาง ไปบอกกล่าวเล่าแจ้ง
ขบวนก็ ยาวอยู่นะฮะ FC นะครับผม
ตาม อาคารบ้านเรือนตามหน้าบ้านต่างๆก็บางส่วนบางทีก็อาจจะ ตามซอกตามซอยด้วยนะครับก็ขออนุญาตปัดคำด้วยพี่น้องบ้านของเราทั้งตลอดจนคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย
มีโอ่งนะรถขายโอ่งนะ FC
ที่ ร่วมกันอุโมทนาสาธุการวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับคุณยายนะ
นะครับยาวอยู่นะฮะ ไปนู่นเลย
เงินวันไหลบ่ตาเงินหากการมาหา เงินเยียนจ่ายงามงามราชการที่เก้า เอามาให้กรรมการเสียงตอบออกมือเจ้าตุ้งตรงลงไปว่าไม่อาเมน คอยบุญคอยกำนำทรงหอดลงแม่นให้ได้ฟังคนมาฟังมาโนหมายไว้ ก็มาทำแท่นให้เป็นเงิน20 บาทคอยสมมาแจ้งความเจ้าตั้งหมาย และลูกสายปีนี้คำว่าจะวันยังถึงทันเพื่อนี้ให้จูงเจ้าเข้าใส่กัน สาธุ สาธุ
ก็
สาธุอนุโมทามิ
ยาวอยู่นะฮะสิ้นสุดขบวนก็น่าจะขบวนรถกระบะสีดำนะ FC นะครับ
มาอีกแล้วคุณยาย มีใจรวมศรัทธาแถมคนท่าน
ก็เมื่อกี้แอดก็ได้ร่วมถวายนะครับบุญก็ 100 นะฮะตามกำลังศรัทธาของตัวเองใช่ไหมนะฮะ
20 บาทใจสลากสมแจงแค่แก้วที่ตุ้มบาท สาธุเด้อคุณยายเจ้ามาทำความนี้สะเทือนไปทุกที่ธรณีมานำให้ได้คำซอยตู้
นะครับก็2 คันสุดท้ายนะฮะ FC ขบวนไปนู่นนะฮะ
ขอให้อายุคุณยายคุณถึงหลายปีจะได้มีความภัยไหลมาจนจ้า
ครับเราก็
ผู้ข้าใจฟังให้แท้
ตามขบวนไปนะฮะ FC
ใจเจ้า
มันก็จะไปเรื่อยๆนะฮะ
ผู้ข้าที่แทงด้วยละตาไป
นะครับ
สาธุ สาธุ สาธุ
นี่นะครับ
อาเมน
จะขบวนก็ไปเรื่อยๆนะ FC นี่นะฮะ
สาธุเด้อพ่อใหญ่ไก่ไฟเลี้ยงสมทานตั้งแต่ยกมือขึ้นประกาศแล้วจังคอยฟัง
นี่นะครับ ขบวนยาวเลยนะฮะ
ว่ามีใจจะทำตั้งแต่
ขบวนก็ยาวอยู่นะฮะเนาะเขาก็ นี่นะครับ นะครับเราจะได้เห็นขบวนกันนะฮะ ฮะ
โอ้ยเป็นแต่อยากไปอยู่พุ่นเลย
วันไหนไป
พุ่นละ
พุ่นละ
อยากไปอยู่นะ
โอ้ย เนาะ ขบวนยาวมากเลยนะ FC นะครับยังไม่หยุดเลยยังไม่หมดเลยนะฮะ FC ขบวนยาวมากๆนะฮะ อะไรนะ ฮะ
ทานข้าวยัง
ยังเลยทานแล้วทานแล้ว เนี่ยขบวนยาวมากเลยนะฮะ ยาวๆนะครับขบวนยาวมากนะครับผม แล้วไม่หมดฮะอันนี้สุดท้ายคันสุดท้ายนู่นนะ FC นี่นะฮะ นู่นนะฮะ ยังไม่มานะฮะ FC ห่างหน่อยนะฮะ FC นี่นะครับ ขบวนยาวๆนะฮะ นี่นะครับ ก็จะไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ร่วมให้สาธุชนได้ทำบุญกันนะครับเนาะ นะครับทำด้วยใจนะฮะ FC นะครับ นะฮะ นี่ขบวนคันสุดท้ายแล้วนะฮะ ไปแล้วนะครับผมนะฮะ ทำแล้วครับ
อายุวันโนสุขะ
ครับผม
ร่ำรวยค่ะอยู่ดีมีแฮง
ครับผม
ถามแน่อันนี้เฮ็ดบุญเกี่ยวกับอีหยังนี่
เออ
อันนี้บอกค่ะ
ครับผม
อำเภอดงหลวง3หมู่บ้านหมู่ 3หมู่4หมู่10ค่ะ
ครับ
ครับผม
เพิ่นอันซื้อที่ดินเพิ่มที่ต่อจากวัดออกไปที่มีเม่นน่ะนะค่ะ
ครับผม
จ้า
โอ้
อันในบ้านก็เก็บละหลังค่าละ5,000 บาทแต่มันบ่พอค่ะซื้อ2 ล้านกว่าค่ะ
โอ้
แล้วเลยไปหาขอแพ้พี่แพ้น้องมาตืมกันค่ะ
โอ้
เอา
บุญกุศลนำกันครับ
บุญสาธุสาธุนำกันนะครับผม
ส่วนกุศลขอให้ได้ต่อชีวิตชีวาผู้ท่านไป
ครับ
เด้อค่ะเด้อ
สาธุ
ได้โชคได้ลาภเด้อค่ะ
สาธุเอาครับผม
ไป
ครับผม
ร่ำรวยคือกันพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับ